นั่นแหละ
ว่า
อืมเดี๋ยวว่าไปรักจริงนะ แต่ว่ามาอยู่นี่พอคนมันรู้มาอยู่นี่เลยแม่
เออค่ะ
ใช่ไหมเออทั้งมาอยู่นี่นี่อะไรไอ้เลยอะไรเลยอะไร
ว่า
อืมให้เลยว่าอะไรพี่มีทราบเรียบร้อย ให้พี่รักพี่รักเราจริงรักชีวิตนะ
ไอ้ยะ
อืมรัก
มองไม่เหรอแรกมองไม่เหรอ
ไม่เบาไม่เบาไม่เบา
เราไม่กิน
เออไหนล่ะกินอะไรเดี๋ยวว่า
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่ากินเหล้าไอ้วันนี้ไม่กินนะเดี๋ยวไปรักน้องรักจริงรักน้องนะ
แล้วเห็นว่ามีเมีย
เมียแค่น้อยเดี๋ยวบอกแล้วไม่มี
ยายก็บอกว่ามี
ไอ้ตั้มปากคนเจียก็ไอ้เสียกองเสียกองมันนั่งใจโอ้ เออ น้องเราอ่ะจบปีไปเลยนะปีไปเดี๋ยวไปตักการเลย
อะ
ป้า เราอ่ะน้องจบปีไปตักการเลยเอาบ่อโตกับนั่นเบี้ยป้าไปไว้เลยนี่
ไอ้ยะ
เออซึ่ง ซึ่งเนาะ
ป้าไปไหนป้ามานี้
เข้าใจ
เออไปเล่เดี๋ยวอยู่เพื่อเราจะไหม อืมพอไปรักน้องจริงรักชีวิตนี่นะ
ไอ้ยะ
อ่าไอ้ชีวิตนี่รักมึงอ่ะ
ได้บอกว่าบอกว่าอย่าบัก
แล้วบอกเลยว่านี่รักแล้ว
ไม่รัก เออรักเราแต่คืนนอนใจเล่าทุกคนเลยมึงก็อายุทุกคนจริงพี่รัก
ว่าว่าว่า
คนเน้นมึงอ่ะคนเน้นน้อง
โอ้ว่า
ว่าวันนี้ไอ้ไรมึงว่าน้องไอ้ไรเน่หรอ
น้องน้องน้อง เออเลย เลย
อะไรดังไอ้จีน้อยนี่หลายคน
เออ นางวันกำนั้น ไหม ก็โทษนางนะเดี๋ยว
โอ้คุยคุยคุยแล้วคุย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 ทับ
ถ้าน้องว่างไม่ผีไป เหรอ
ปอปอปอเท้านี่ก่อน
ฮะ
น้องว่างไม่ผีไป
มาดับมือเรา
ไปพ่อ
โอ้ไปพร้อมมาอยู่นี่
เอี้ยวก็ตา
อย่าโอ้อย่า
ใช่มึงว่าไม่พร้อมเหรอ
ฮะ
ไม่พร้อมเหรอ
ไม่จะแลกไอ้ดีสิ
ไม่พี่รักพี่รักพี่รักน้องรักจริงเลย
ไม่
ใช่อ่ะ
นี่แรงไม่ใช่โชว์มันคนยากเดี๋ยวมึงมั่งไม่มั่งไม่ใช่โชว์
เวอร์
อ๋อน้องสุดที่รักของพี่
อือฮึ
หืม
หรือว่าว่านว่านเอง
อย่าแลกมึงอย่าแลกมึง
ใช่
อย่าแลกมึงแลกกูกันแล้วกันนะ
เออ
ไม่เออไม่พี่พี่ไม่เคยเล่นใครเลยเลย ซึ่ง ก็ตัวนั้นเรื่องไปเรียกไปไปบุนี้บุจะพาวันนี้
อืมค่ะ
ถ้าบุจะพาวันแล้วว่าลูกคุณเป็นไม้ไหม
อืมเอ็งก็หวานอย่างยัง
หัวหัวโบตาย
ไอ้บุมันจะรู้ได้เลย อย่าว่าแต่พี่รัก
ตั้ง ตั้งคนอ่ะ
พี่รักจริงเลยอยู่นี่แหละนะ เออสุดยอดเลย
ได้แล้ว
ซึ่ง
บอก
ไปเร็วได้แล้วอย่าแรงมาเลย
ตึงหมดมือ
ว่าไปนี่เนี่ยไปป่าบัวเนี่ยบุกจะป่าบ้านเนี่ยป่าไปเม็ดเลย โอ้เมารถบี้ไปก็ได้เราจะโหดรักกัน
ว่า ว่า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 